Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮก็จะมาชวนทำมัฟฟินช็อกโกแลตจากแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ สูตรก็ลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สามารถกดดูได้เลย ก่อนจดสูตรก็อย่าลืมกด Subscribe Hi Bakery แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาไฮลงวิดีโอใหม่ๆค่ะ เมนูมัฟฟินที่ทำวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่พิเศษกว่ามัฟฟินปกตินะ เพราะว่าแป้งที่ไฮใช้วันนี้เป็นแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แป้งตัวนี้จะไม่มีกลูเตนนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่แพ้กลูเตนก็สามารถใช้แป้งตัวนี้ได้เลยค่ะ ดูสูตรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกไฮก็จะนำนมไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ตอนที่นมกำลังอุ่นๆอยู่เราก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปได้เลยนะ แล้วเราก็จะคนจนกระทั่งช็อกโกแลตละลายค่ะ เมื่อเราคนจนช็อกโกแลตละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางนมตัวนี้ไว้ก่อนนะ ให้เขาหายร้อนแล้วเราค่อยนำมาใช้ค่ะ จากนั้นก็ตอกไข่ใส่อ่างผสมเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายที่ไฮใช้วันนี้เป็นน้ำตาลทรายปกติ แต่ว่าให้นำไปป่นให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ละลายง่ายขึ้นนะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ วันนี้ไฮก็จะใช้เป็นตะกร้อไฟฟ้าในการตีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้าก็สามารถใช้ตะกร้อมือได้เลย เราก็จะตีจนกระทั่งส่วนผสมของน้ำตาลและไข่เข้ากันนะคะ เขาจะมีสีที่อ่อนลงแล้วก็ขึ้นฟูเหมือนเวลาที่เราตีไข่เจียวค่ะ เมื่อได้ไข่ในลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันที่ไฮใช้วันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่แรงนะคะ มันก็จะไปรบกวนกลิ่นของขนมค่ะ ถ้าใครที่ไม่อยากใช้น้ำมันนะคะ สามารถใช้เนยละลายแทนก็ได้นะ เมื่อเราตีส่วนของน้ำมันและไข่เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้นมช็อกโกแลตที่เราละลายไว้เมื่อกี้ค่ะ เทลงไปเลย แล้วเราก็จะตีให้เขาเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวไฮก็จะใช้แป้งนะ แป้งที่ไฮใช้วันนี้เป็นแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เป็นยี่ห้อปลาคาร์ฟอันนี้นะคะ อันนี้สั่งมาจากในแอปส้มนะ เนื้อแป้งของเขาก็จะมีสีเข้มๆ เป็นสีเหมือนข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เราจะใส่ผงโกโก้ลงไปในแป้งข้าวเลย แล้วเราก็จะคนเล็กน้อยให้เขาเข้ากัน เนื้อแป้งของเขาก็จะเป็นลักษณะสีเข้มๆออกเทาๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ทำขนมอย่างอื่นที่ไม่ได้เป็นแบบช็อกโกแลตนะ มันก็อาจจะทำให้เนื้อขนมของเรามีสีเข้มได้ค่ะ อันนี้ไฮก็เลยเอามาทำเป็นมัฟฟินช็อกโกแลต เพราะว่าสีของแป้งกับสีของโกโก้ก็จะกลืนกันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาลงไปได้เลย คนให้เขาเข้ากันเล็กน้อยนะคะ เมื่อส่วนผสมของของแห้งเข้ากันทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาร่อนลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ สำหรับในบางพื้นที่นะคะ อาจจะหาแป้งข้าวตัวนี้ยากนิดนึงนะ จะสะดวกที่สุดก็คือการสั่งออนไลน์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือเป็นแป้งเค้กในสูตรนี้ได้เลยในปริมาณที่เท่ากันเลยค่ะ จากนั้นไฮก็จะใช้พายซิลิโคนในการผสมนะคะ ค่อยๆผสมไปจนกระทั่งแป้งและไข่นะคะเขาเข้ากันดีนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เป็นตะกร้อมือตะกร้อไฟฟ้าก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือไฮก็ทำให้ดูนะว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องมีตะกร้อไฟฟ้าเราก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราผสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดผงแป้งก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดก็เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีลักษณะหนืดๆคล้ายๆเวลาที่เราทำบราวนี่นะ เขาจะไม่เหลวนะคะ ในตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะตักใส่พิมพ์เราก็ไปวอร์มเตาไว้รอได้เลยค่ะ เราจะวอร์มเตาที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะ การที่เราจะทำขนมเค้กนะคะ เราจะต้องวอร์มให้เตามีอุณหภูมิที่เราต้องการก่อนจึงจะนำขนมเข้าไปนะ ถ้วยที่ไฮใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นถ้วยปาเนตโทนขนาดก้น 5 เซนนะ จะตักสูตรนี้ได้ทั้งหมด 6 ถ้วยค่ะ ไฮไม่ได้ชั่งนะคะ ก็เอาใช้วิธีกะกะเอานะ ให้มันเท่าๆกันทุกๆถ้วยค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีถ้วยปาเนตโทนแบบไฮนะคะ ก็สามารถใช้เป็นถ้วยอื่น แล้วก็รองด้วยพิมพ์จีบหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ถ้วยแบบนี้ก็จะสะดวกค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้ถ้วยแบบนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีรองพิมพ์แล้วค่ะ วันนี้ไฮแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตนะคะ ใช้เป็นช็อกโกแลตแท้นะ เสียบลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ใครจะโรยเป็นช็อกโกแลตอื่น หรือว่าถ้าไม่ชอบนะคะ ไม่ต้องใส่ช็อกโกแลตเลยก็ได้ ก็อบแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ตอนนี้เตาของเราก็พร้อมที่จะใช้แล้วนะ ไฮก็นำขนมไปวางไว้เลยค่ะ วางที่ชั้นกลาง ใช้เวลาอบประมาณ 15 นาที ตอนนี้มัฟฟินช็อกโกแลตของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาวางบนตะแกรงนะ เดี๋ยวรอให้เขาหายร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ขนมตัวนี้ถ้าเรานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ช็อกโกแลตด้านบนเขาก็จะแข็งตัวนะ แล้วก็ตัวขนมเองเขาก็จะแข็งขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นก่อนทานแนะนำให้อุ่นนิดนึงก่อนนะคะ ให้เขามีความอุ่นๆนะ ตัวช็อกโกแลตให้เขาเยิ้มๆก็จะได้น่าทานมากขึ้น หรือว่าก่อนจะทานนะคะ ก็นำมาโรยไอซิ่งนะ เขาก็จะดูสวยขึ้น แล้วก็มีความฟุ้งฟิ้งมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่โรยก็ได้นะคะ ก็ทานแบบนี้ได้เลย ข้อดีของแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เขาก็จะมีประโยชน์มากกว่าแป้งสาลีที่เรามาใช้เป็นแป้งเค้กหรือแป้งอเนกประสงค์ทั่วไปนะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือการที่เขาไม่มีกลูเตนนี่แหละค่ะ มันจะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีความร่วนกว่าปกติ แต่สำหรับใครนะคะที่แพ้กลูเตน หรือว่าเป็นคนที่ไม่อยากทานแป้งขาวนะคะ การใช้แป้งตัวนี้ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ ใครทำแล้วอยากส่งการบ้านไฮวางลิงก์กลุ่มไว้ให้แล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับ Hi Bakery ที่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ